โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาพบกับพี่แล้ววันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนโหลดเกม เอ่อ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด กัน แต่ว่า Minecraft เวอร์ชันนี้เนี่ย จะเป็น My Minecraft ดีมาก ขั้นแรกเนี่ยให้คุณกดเข้ามาที่ YouTube นะคะทุกคน YouTube แล้วรอก่อนนะทุกคน แล้วกดมาที่อ่ะ กดผิด ไหนอะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะทุกคนกดผิดโอเค มันเข้ามาแล้วใช่ไหมทุกคนเออ มันจะมีเป็นนี้เลย คุณกดค้นหาแล้วคุณกดคำว่า ลิงก์โหลดมาครับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด แล้วคุณ เลื่อนมาอันที่สองอันนี้
เข้าไปดูมาก็มีหลายอย่างนะ
แล้วคุณ กดเข้ามาที่ตรง
ใหม่มาด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วคุณกดเข้ามาที่ตรงนี้
ว่าจะรีวิวไม่ครบทุกอย่างนะอาจจะรีวิวบางอย่าง
แล้ว คุณกดเข้ามาที่เบราว์เซอร์หรือว่า Google Play ก็ได้
ฟรีนะครับสามารถไปดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับ ไม่มีไวรัสแน่นอนนะครับสำหรับใครที่มีว่ามีไวรัสคือมั่วนะครับทุกคนเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาแจกผมก็เอามา test ให้ทุกคนแบบ
อืมนี่
ก็ลองโหลด
วันนี้ไม่มีเออ โฆษณาอะไรนะนะ ไม่รู้ว่ามีมีหรือเปล่า น่าจะไม่มีอ่ะเออ โอเคนั่นแหละน่าจะไม่มี โอเคทุกคนแล้วมันก็จะแล้วมันก็จะบอกว่า Minecraft เวอร์ชันจุดสิบเจ็ดทุกคนกดเข้าที่ลิงก์มันไป กดเข้าที่ลิงก์รอนะคะทุกคน รอ รอ รอมันนะครับทุกคน ถ้ารอไม่ได้แม่ก็ไม่ต้องโหลดอีสัตว์เราเล่น ทุกคนรอไปนะคะทุกคน มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดกับยกเลิก แล้วคุณกดดาวน์โหลดนะครับทุกคน แล้วคุณเนี่ยกดเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วคุณกดเข้ามาที่ตรงนี้ ก็จะดาวน์โหลดอยู่ประมาณนี้เลย เออ เป็น เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ทุกคนก็สามารถเอาไปใช้กันได้เหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ดู เดี๋ยวเราจะมาโชว์กันว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนั่นเองบ๊ายบาย